สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำยำแซลมอนสมุนไพรกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ปลาแซลมอนค่ะ วันนี้เราได้ปลาแซลมอนมาหนึ่งชิ้นนะคะ สมุนไพรของเราก็จะมีตะไคร้ มะนาว พริกจินดาสีแดง พริกขี้หนูสวน กระเทียม รากผักชี ใบมะกรูด ขิง กระเทียมจีน ผงปรุงรส ใบสะระแหน่ น้ำตาลมะพร้าว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ น้ำปลา ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาโขลกกระเทียมกับพริกกันก่อนเลยค่ะ รากผักชีกับพริกขี้หนูสวนลงไปค่ะ แล้วก็กระเทียม รสชาติก็เผ็ดตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำปลา น้ำปลาสี่ช้อน มะนาว เดี๋ยวเราใส่มะนาวลงไปหนึ่งลูกกันค่ะ คนเดี๋ยวให้น้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วก็ชิมรสชาติค่ะ รสชาติยำแซลมอนสมุนไพรนะคะ ก็จะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวนะคะ รสชาติจัดจ้าน เดี๋ยวเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันค่ะ รสชาติถูกปากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเลยค่ะ ซอยตะไคร้กันค่ะ ตะไคร้ซอยบางๆเลยนะคะ ขิงค่ะ ขิงก็หั่นเป็นชิ้นเต๋า กระเทียมจีน ใบมะกรูดซอย พริกจินดาสีแดง เดี๋ยวเราซอยพริกใส่หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่นะคะ ซับน้ำให้แห้งค่ะ แซลมอน เราก็จะหั่นแซลมอนเป็นชิ้นเต๋าพอดีคำค่ะ หลังจากเราเตรียมแซลมอนเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มลงมือยำกันเลยค่ะ แซลมอนที่เราหั่นไว้ เครื่องสมุนไพร น้ำยำค่ะ ใบสะระแหน่ เม็ดมะม่วง แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเบาๆนะคะ เพราะปลาเขาเดี๋ยวจะเละ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทาน เราตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำแซลมอนสมุนไพรก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ